ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้นะผมนะก็อยู่กับผมนะผมนะ เมฆนะผมจากช่องเมฆสายเดินป่านะผมนะซึ่งวันนี้นะผมนะผมจะไปสำรวจอย่างพื้นที่ในห้วยหนึ่งแห่งนะผมนะเพื่อนๆบอกว่า มีน้องๆและหลานผมบอกว่า เขาเคยมาส่องปลาแล้วเจอแสงไฟประหลาดอยู่ในห้วยนะผมนั้นแต่ไม่รู้เป็นแสงอะไรนะเพื่อนนะ คือเขาเจอแล้วเขาก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะผมเขาก็เดินกลับนะผมเป็นแสงไฟสีแดงๆนะผมนะก็ไม่แน่ใจเป็นแสงอะไรนะผมวันนี้ผมเองก็เลยจะไปตรวจสอบดูนะผมนะ ว่าเป็นไฟอะไรนะผมนะไม่แน่ใจนะผมนะ ว่าเป็นผีโพงหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจนะผมนะ วันนี้ผมก็จะลองแบบพิสูจน์อยู่นะผมนะว่าของจริงไม่จริงนะผมนะ อ่าถ้าคลิปนี้นะผมนะถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วกด subscribe ผมด้วยนะผมนะเพื่อที่ มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะผมนะส่วนคืนนี้ก็ดึกมากนะผมนะผมเองก็จะไม่ เช็คชักช้านะผมนะเราก็ไปกันเลยนะผมไปกันเลยครับ นี่นะผมนะ นี่ฮะ ห้วยแห่งนี้นะผมนะ ซึ่งเขาบอกว่า เนี่ยมีเพื่อนผมเคยเจอนะผมนะ นี่ฮะเฮ้ย เพื่อนนะ เฮ้ยผีโพงเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ยน่าจะหา ถ้าเป็นพวกผีโพงนะผมนะ เขาจะ หากินพวกกบพวกปลานะผมนะ นั่นนะ เฮ้ย นะ เป็นแสงไฟที่ นี่นะเพื่อน เฮ้ย นั่นนะเพื่อนจมูกแดงๆอ่ะ เฮ้ย มันหากินกบนะ นะเขาบอกผีโพงนี่ถ้าเราไม่เข้าไปใกล้มันนะมันจะไม่ทำร้ายเรานะผม ถ้าเราไม่ไปรังควานมันนะเพื่อนนะ เพื่อนดูดิ คือมันก็หากินกบแล้วเขาเดินมาทางเรานะผม เป็นคนแก่นะผมนะ แต่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะผมนะผีโพงเขาว่าถ้าเรารู้จักตัวตนกันนะผมเราทักนะผีโพงแกก็จะไอ้นี้นะผม แต่อันนี้เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะ เนี่ย ก็มีคนมาบอกผมนะผมก็ได้มาเห็นนะผม เพื่อนดูดิ มันแกหาอะไรสักอย่างนะผมนะ มันหากินกบนะเพื่อนนะ เพื่อนพี่ เฮ้ย แล้วยังกบเขียดมันเยอะนะผมนะ นะ เฮ้ยนะเพื่อน เฮ้ย เพื่อนดูดิ คือเห็นชัดมากนะผมนะ แล้วแกเป็นคนแก่นะผม คือถ้าแกเดินหากบหรือเปล่า นะ เพราะช่วงนี้กบมันลงนะผมนะ เพื่อนเพื่อนดูดิ เฮ้ยคือเห็นชัดมากนะผม เฮ้ย เพื่อนดูดิ แกก็เดินอยู่แล้วเพื่อนนะผม เนี่ยจมูก แล้วจมูกเป็นสีแดงนะผมนะ นะ เหมือนเขาหากินกบนะเพื่อนนะ แล้วตามห้วยนะมันมีกบไหมเพื่อน เราก็จะไม่เข้าใกล้เกินไปนะผมนะ ซึ่งพวกนี้ ถ้าเราไปรบกวนมันมากเกินไปมันอาจจะทำลายเราได้นะผมนะ ซึ่งผมเคยฟัง เรื่องเล่ามานะผมนะ เพื่อนดูดิ นี่คือเห็นชัดมากนี่คือผมซูมนะผมนะ แกไม่ทำอะไรอะ แกก็เดินไปเดินมาแล้วเพื่อนนะ คือบรรยากาศนี้โอ้ ใช่นะ เนี่ย เหมือนเขาหน้ากินกบผมเพื่อน นั่นนะ เพื่อนเหมือนเขาหน้ากินกบเพื่อน ฮะ ฮะ เหมือนแกจะโมโหเราหรือเปล่า นะ เหมือนเรามารบกวนเขาเยอะเกินไปอะ คืนนี้ผมไม่เข้าใกล้นะมันนะ เพื่อนดูดิ ถ้าเราเข้าไปใกล้มันเขาใกล้เกิน อันตราย อันตรายนะผมนะ เพื่อนดูดิ นะเพื่อน เพื่อนดูดิ แกน่ากินกบอะ เฮ้ย ผมว่าใช่นะเพื่อนนะ เดี๋ยวเพื่อน เฮ้ยเหมือนแกหน้ากินกบอะ คือแกนั่ง นะ คือผมไม่กล้าเขาเนี่ยเพื่อนนะ มันอยู่บนหัวแบบเนี้ย คือพรุ่งนี้นะเพื่อนเราไม่ควรเข้าไปใกล้ นะเพื่อน แกก็หากินกบมันกันไปเรื่อยๆนะผมนะ คือกบเขียดเยอะนะพวกมันดูดิ อันตรายมัน ถ้าเรารบกวนกับแกมากเกินไปนะแกอาจจะมาทำร้ายนะผมนะนะเพื่อนดูดิ นะ คือ จมูก จมูกแกแดงเลยนะผมนะ คือผมตามดูแกมาสักพักนะผมนะ คือเห็นชัดมากนะ เห็นชัดมากนะผมนะ แต่เราก็ไม่กล้าเข้าใกล้เขาเท่าไหร่นะผม ผมก็เลย ผมไม่กล้าเสี่ยงนะเพื่อนนะ เพราะน้องเบิร์ดเขาก็โดนมานะผมนะโดนทำร้ายมานะส่วนน้องเก๊กทูเขาก็โดนนะฮะ นะผมนะ น้องๆหลายท่านก็โดนทำร้ายมานะผมผมไม่เสี่ยงดีกว่านะผมนะ คือถ้าแกทำร้ายผมขึ้นมาแล้วแล้วผมหนีไม่ทันขึ้นมาอย่างเงี้ย มันจะแย่นะเพื่อนนะมันอันตรายนะ เราต้อง save ตัวเราไว้ก่อนนะผม คือถ้าพวกเนี้ย เราป้องกันไว้ดีกว่านะครับผม อย่าเพื่อนดูดิ คือเห็นชัดมากนะผมนะ เพื่อนเลย นะ คือชัดแจ๋วนะผมนะ คือพรุ่งนี้เราต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะ นี่นะผมนะนี่ดูดิ คืออันตรายมากนะมัน แต่ไม่รู้นะคนอื่นอาจจะเข้าไปผมอาจจะไม่เข้า ผมอาจจะขอนั่งส้มดูนะผม แต่แกก็เดินไปเดินมานะผมนะ ก็ผีโพงหลายๆช่องนะผมนะ ที่เคยออกข่าวนะผมที่ผมเคยดูนะผม ก็เห็น บางคนเห็นแสงไฟนะผมนะ แดงๆเขียวนะแต่นี่ผมก็ เห็น คือแกเดินหาปูปลานะผม นะไอ้พวกนี้มันจะ ไม่เป็นไรนะนี่ ขอโทษเพื่อนนะผมนะซูมไม่ค่อยชัดนะฮะ นะเพื่อนนะ โอเค คือแกเดินไปเรื่อยๆนะผมนะ คือกล้องผมซูมไม่ค่อยชัดเลยเพื่อน เฮ้ยแกก็เดินไปเรื่อยๆแล้ว เฮ้ยแกเดินไปไหนแล้วไม่รู้ นะฮะคืออันตรายนะผมนะ นะเพื่อนนะ คือแกได้เดินกลับแล้วนะผมนะ แกได้เดินกลับมาผมแล้วอะ เนี่ยเพื่อนดูดิ ฮะแกก็เดินหากิน เนี่ย คือเห็นชัดมากนะผม เพื่อนดูดิจมูกแกแดงนะผม นะคืออันตรายนะเพื่อนนะพวกนี้ ถ้าเราเข้าไปรบกวนเขานะ เขาอาจจะทำร้ายเราได้นะผมนะ เราต้องระวังนะเพื่อนเนี่ยเพื่อนนะ นะคือผมซูมอยู่นะแต่มันไม่ชัดนะเพื่อน นะเพื่อนดูดิ นะฮะ เหมือนแกหาอะไรสักอย่างนะเพื่อนนะ เราต้องระวังนะผมจะไม่เข้าใกล้นะผม คือน้องๆเขาหลายช่องนะคือโดนนะนะผมนะ คือผมต้องเซฟตัวเองนะผมนะ อันตรายนะผม เพราะว่าพวกนี้เราจะเข้าใกล้มันทำมันจะเราจะทำลายมันแล้วมันจะระวังตัวเองนะ เออเพื่อนมันเหมือนแกเดินไปไหนฮะ คืออันตรายเพื่อนนะพวกนี้เอาไปใกล้นะผมนะ คือผมก็เพิ่งจะเคยเจอนะผมเนี่ย ครั้งที่สองนะผมนะ คือเพื่อนอยากเห็นให้ผมถ่ายชัดๆผมก็ได้ถ่ายชัดๆแล้วนะเพื่อนนะ ไม่รู้ว่าเป็นผีโพงอย่างที่พวกเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจนะผม และผมก็ เนี่ยเพิ่งเห็นชัดๆครั้งแรกนะผมนะ คือถ้าผมไม่เข้าไปใกล้มันจะไม่วิ่งนะผมนะถ้าผมเข้าไปใกล้แล้วมันจะวิ่งนะผม เนี่ยเพื่อนดูดิ เหมือนแกหากบสักอย่างนะจริงๆนะเพื่อนนะ คือเหมือนมากนะผม ผมส่อง นี่นะผมนะเพื่อนนะ เพื่อนนะแก ก็เดินวนไปวนมานะผมนะ เหมือนแกจะรู้ตัวหรือเปล่า หรือว่าได้เวลากลับแกแล้วเปล่าไม่รู้นะ แกอายุน่าจะแก่พอตัวนะ ดูผมส่องเลย นะคืออันตราย คือ พวกนี้เขาเล่นวิชาคมนะพวกนะ นะ พวก นะเพื่อนดูดิ นี่นะเพื่อนนั่นฮะ คือแกเหมือนแกจะเดินกลับบ้าน หรือแกจะเดินอะไรสักอย่างนะผมนะ แกได้เดินเข้าไปในป่าแล้วผมนะ อ่า เพื่อนหายไปแล้วเพื่อน หายไปไหนก็ไม่รู้นะผมนะ เฮ้ยเราต้องระวังตัวนะเพื่อนมันหายไปเองเพื่อน มันอาจจะมาทำร้ายเราก็ได้นะผมนะ อ๋อเอาเป็นว่าอย่างเงี้ยผมว่าต้องขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะผมนะนี่นะผมนะซึ่งดึกมากนะผมนะซึ่งแกก็หายไปไหนแล้วผมก็ไม่รู้นะผมนะ ผมเองก็ต้องขอเพื่อนๆลาไปก่อนนะผมนะ แล้วแกลุง นะพี่พงแกหายไปไหนไม่รู้นะผมหาไม่เจอนะผมนะ ซึ่งผมก็ต้องขอเพื่อนๆลาก่อนนะผมนะซึ่งดึกมากนะผมนะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะผมนะกด subscribe ผมด้วยนะผมนะเพื่อผมมีกำลังใจเพื่อต่อไปนะผมนะ เดี๋ยว อี พี หน้าคุยบ้านใหม่นะผมนะซึ่งคืนนี้ก็ดึกมากแล้วนะผมแกหายอย่างเงี้ยเราต้องระวังนะผมนะเผื่อแกโผล่มาข้างหลังหรืออะไรเราเนี่ยเรามันอันตรายนะผมมาคนเดียวนะซึ่งผมขอต้องขอลาไปนะผมนะจะไม่พินาศไปนะครับ